สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 พามาชมกข61ครับ หว่านเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ 9 วันละ วันนี้มาปล่อยน้ำเข้าสักนิดหนึ่งเพื่อให้มัน ไม่แห้งมาก แต่ก็คงปล่อยได้ ไม่มากเท่าไหร่เพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใหม่เพิ่งมาทำปีแรกพื้นที่จะค่อนข้างที่จะสูง อยู่ฝั่งหนึ่ง คงจะปล่อยให้มันท่วมสักคืนหนึ่งแล้วก็ พรุ่งนี้ก็มาปล่อยออก วันนี้อันนี้คือแปลงที่1วันนี้แปลงที่2จะเริ่มดำ อยู่ตรงถัดไปนู้นครับ ตรงนั้นอีก23ไร่ที่จะดำวันนี้23ไร่ อันนี้แปลงหว่าน แปลงหว่านมีอยู่ประมาณ11ไร่ ลองดูครับระหว่างหว่านกับดำ เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายต้นทุน จนถึงวันเกี่ยว ว่า ระหว่างต้นทุนดำกับต้นทุนหว่าน แล้วก็ผลผลิตที่ได้ บวกลบคูณหาร อะไรจะเหลือกำไร เยอะกว่ากัน ปีที่แล้วผมดำไป13ไร่ผมได้14ตัน13ไร่ได้14ตัน ปีนี้ดำทั้งหมด23ไร่ ผมยังไม่เคยทำหว่านเนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกครับ นาหว่านเพิ่งทำครั้งแรก ผมใช้กข61เหมือนกันทั้งหมด เดี๋ยวมารอดูบทสรุป ว่าเป็นยังไงบ้าง พื้นที่มันไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่ขึ้นบ้าง ตรงไหนที่มันน้ำขังมันก็ไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็น ประสบการณ์ครั้งแรก โอเคครับขอบคุณครับ